ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่น internet วันทูคอลสำหรับซิมใหม่นะครับเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับมาช้าหน่อยนะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วสูงสุดหนึ่งเมกกับสองเมกนะครับราคาหกสิบบาทกับเก้าสิบบาทราคาถูกมากเลยนะครับแล้วก็มีโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับเพียงแต่ต้องเป็นซิมใหม่แบบ ais แบบเติมเงินเท่านั้นครับเดี๋ยวรายละเอียดไปดูข้างในคลิปเลยครับ ครับก็ต้องมาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับสำหรับ โปร internet ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณของ ais แบบซิมใหม่แบบเติมเงินนะครับก็สมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับส่วนถ้าเกิดขยายระยะเวลายังไงให้ดูที่ชื่อคลิปด้วยนะครับสำหรับซิมที่สามารถสมัครได้นะครับก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับยกเว้นแต่ซิมเดียวนะครับก็คือซิม True Fi นั่นเองนะครับไม่สามารถสมัครโปรนี้ได้นะครับโปรนี้สมัครได้ ทั่วประเทศเลยนะครับก็ ทั่วไทยแน่นอนครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับซิมที่สามารถสมัครได้นะครับก็ต้องเป็นซิม ais วันทูคอล ต้องเปิดเบอร์มาแล้ว เจ็ด วันนะครับภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์นะครับต้องย้ำนะครับภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์แล้วก็ หรือว่าเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายมา ais นะครับก็สามารถสมัครโปรนี้ได้เหมือนกันนะครับ มาดูที่ตัวแรกกันเลยนะครับราคาหกสิบบาทราคารวมภาษีแล้วนะครับความเร็วไม่จำกัดหนึ่งเมกนะครับผมแล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับพร้อมกับอายุการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับวิธีกดสมัครนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสี่ศูนย์ดอกจันเก้าห้าสามสี่หกเจ็ดชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับราคาเก้าสิบบาทราคารวมภาษีแล้วนะครับ internet ไม่จำกัดปริมาณความเร็วอยู่ที่สองเมกนะครับแล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับอายุการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับวิธีสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสี่หนึ่งดอกจันเก้าห้าสามสี่หกเจ็ดชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ สำหรับการต่ออายุนะครับก็จะเป็นการหักแบบอัตโนมัติทุกสามสิบวันนะครับนานหกเดือนครับ พอใกล้หมดอายุนะครับมันจะมีข้อความเตือนมาเราก็เติมเงินไปนะครับหกสิบบาทหรือว่าเก้าสิบบาทนะครับเป็นราคารวมภาษีแล้วแล้วก็ระบบก็จะหักเงินไปเองนะครับเพียงเท่านี้ก็สมัครต่ออายุได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจเสริมโทรนะครับนานสามสิบวันนะครับสามารถสมัครต่อเนื่องได้สามเดือนนะครับราคารวมภาษีแล้วสามสิบบาทนะครับ สามารถโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและก็โทรครั้งละ สิบห้า นาทีที่ฟรีนะครับต่อถ้าเกินเป็นนาทีที่ สิบหก ก็จะนาทีละ หกสิบเก้า สตางค์นะครับก็วางสายก่อนแล้วก็ โทรนะครับก่อนครบ สิบห้า นาทีให้วางสายก่อนเท่านั้นเองนะครับ ก็วิธีกดสมัครนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าสี่สองดอกจันเก้าห้าสามสี่หกเจ็ดชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ ครับก็ตามรูปภาพนี้ก็จะมีเงื่อนไขของมันนะครับก็อ่านรายละเอียดดูให้ดีๆนะครับสำหรับการต่ออายุนะครับก็ต้อง ให้มันหักอัตโนมัติให้ได้นะครับถ้าเกิดมันหักไม่ได้ก็ถือว่าสละสิทธิ์โปรนี้ไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปร internet ไม่อั้นไม่ลดสปีดของ ais one-two-call แบบเติมเงินแบบตัวใหม่นี้นะครับ ก็สมัครได้แค่ ห้า วันเองนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะต่ออายุ แน่นอนครับ ก็ยังไงก็สังเกตที่ชื่อคลิปด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันต่ออายุผมก็จะเปลี่ยนชื่อ ว่าสมัครได้ถึงเมื่อไหร่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ